สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี YouTube ด้วยค่ะนะคะรายงานตัว YouTube นะคะ รายงานตัวเอ่อ Fc กอดใจไฮลาแน่นะคะ ของน้องล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็เว้ากันคือเก่าเด้อค่ะนะคะเพลงน้องไปถึงไหนแล้วเนาะนะคะ ปัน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 พี่พลอยก็หากะปันหากะเลิกดีละ วางบ่ได้เลยเพราะวางแล้วก็ฟ้าวปันนะคะ อยากให้ยอดวิวน้องได้หลายๆเนาะนะคะ อืมก็ดีใจกับน้องเนาะทำมาได้สำเร็จแล้วหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเหลืออีก รู้สึกว่าคิวงานน้องนี่ก็จะมีหลายคิวงานอยู่เด้นะคะ ตอนนี้ก็ข้าวดีอะไรอหย่างมากกันหลายๆอย่าง อ่าอหย่างน่าสปอร์ตก็มาแล้วเนาะเขาเขาก็อยากจะให้เอามาแบบ มาให้ FC ให้ FC ของพลังบวกที่ว่าช่องไหนที่ไล่ตัวเนี่ยนะคะ เราอ่า เพิ่นก็อยากจะให้โปรโมทเนาะช่วยกันเปิดอ่าสปอร์ตจังซี่นะนะคะ พี่พ่อก็อยากเปิดแต่แต่ว่าตะกี้นี่อ่าทักไลน์ไปก็น้องเจ๊กหนึ่งเจ๊กหนึ่งเพิ่นก็ส่งมาทางไลน์ ส่งมากับเขามาได้เรียบร้อย แต่ว่าของพี่พลอยมันมีหนาดอันลักน่ะไลน์ลักมันมีอันเดียวที่ว่าพี่พลอยจะต้องไล่ตัวจังซี่นะพี่พลอยสิเฮ็ดจังไดเนาะยังนึกอยู่นี่ แล้วพี่พลอยก็พยายามอีกเครื่องนึงมันบ่มีไลน์นะของพี่พลอยน่ะมันก็เลยแบบว่าแชร์ไปให้กันบ่ได้จังซี่นะ พี่พลอยก็จะสิเฮ็ดจังไดเนี่ยยังยังนึกอยู่นี่นะ แล้วพี่พลอยก็อยากจะทักไปทางเจ๊กหนึ่งเนาะบอกว่าเอออยากว่าให้เขามาทั้ง Messenger ได้บ่ อ่าสปอร์ตอ่ะนะคะ ให้เขาไปทั้ง Messenger ได้บอเพราะว่าพี่พลอยจะได้แชร์ได้แชร์มาทั้งเอ่ออีกเครื่องหนึ่งได้เพราะอีกเครื่องหนึ่งมันมี แต่ว่ามันบ่มีไลน์เท่านั้นน่ะ ช่องหลักของพี่พลอยก็มีอยู่อันเดียวเนี่ยที่ว่ากับอันที่ว่ากำลังไล่เนี่ยมันว่ามันแบบช่องหลักมันมีอยู่ในช่องหลักเนาะก็ที่เฮ็ดจังไดเนี่ยว่าพี่พลอยก็อยากจะว่าอยากให้มาโปรโมทตัวกันเนาะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยเพราะเวลาไล่โพสต์พี่พลอยก็อยากจะเปิดที่ไหนที่เฮ็ดจังไดเนาะพี่พลอยก็ทักไปทั้งหลายคนแล้วก็ยังบ่ตอบกลับมาสักคนเลย ก็เลยสิว่าจังใดนี่นะเดี๋ยวเวลาขึ้นไลฟ์สดแล้วพี่พลอยว่าสิเว้าอีกทีนึงเนี่ยนะพี่พลอยก็อยากได้เพราะว่ามันเหลืออีกหลายมือเนาะแต่ว่าอยากจะให้แชร์เข้ามาแชร์เข้ามาทั้งเฟซบุ๊กพี่พลอยน่ะทั้งเพจน่ะ แชร์เข้ามาในอ่าทักทักกันมาก่อนทักกันมาเป็นหมู่กันมาก่อน add กันมาก่อนในในเอ่อ Messenger เนาะทักเป็นหมู่กันมาก่อนพอทักมาแล้วแล้วที่นี่ถ้าเกิดพี่พลอยฮับแล้วอหย่างฮับแล้วเนี่ยมันก็สิตรงมาได้ที่น่ะพอตรงมาได้ปุ๊บเนี่ยพี่แพ้พี่พลอยก็สิ แชร์ไปอีกเครื่องหนึ่งได้นะ แชร์ไปอีกเครื่องหนึ่งได้เพราะว่าถ้ามันเป็น Messenger ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นไลน์บ่ได้นะคะไลน์มันมีอยู่อันเดียวของพี่พลอยนะอีกเครื่องหนึ่งมันบ่มีไลน์ อืมถ้าเป็นไปได้นะเฮ็ดจะได้เนาะจะทักไปทั้งเจ็กหนึ่งทักไปแล้วเจ็กหนึ่งก็อ่านแล้วแต่ว่าที่ทักเจ็กหนึ่งก็บ่เห็นทักกลับมาเลยพี่พลอยก็รู้จิ ติดต่อก็ไผนี่ คิดอยู่เนี่ยนะพี่พลอยก็อยากได้อยากเอามาเปิดตัวน้องตีนะ เวลาโตขึ้นไล่ตดเนาะอืม อ่ะบ่เป็นหยังเนาะใจเย็นๆเนาะอีกหลายมือดอกเนาะนะคะมันบ่แม่นอีกหลายมือเด้อมันต้องช่วยกันได้ตอนนี้แหละนะคะจังใดก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้กันนำเด้อค่ะนะคะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะนะคะพี่พลอยซื้อเรียบร้อยแล้วเข้ากลุ่มเรียบร้อยเด้อค่ะนะคะพี่พลอยเข้ากลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะทักไปทั้งเพจของอ่าแม่นกน้อยเด้อนะคะหมอลำเสียงอีสานนะคะ หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะนะนะคะทักไปเลยนะคะพอทักไปแล้วปุ๊บโตก็ตรงข้อความไปใน Messenger โตก็เข้าไปใน Messenger เนาะพิมพ์ไปเลยว่าหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรพิมพ์ไปเลยไม่ได้ขึ้นมาเลยแล้วโตก็ทักไปเลยว่าสวัสดีค่ะว่าเนี่ยสวัสดีค่ะหรือสวัสดีครับจังซี่แหละนะคะพอทักไปปุ๊บเขาติตรงมาเลยค่ะตรงหมายเลขบัญชีตรงลิงก์ตรงอย่างมาเลยนะคะ ที่นี่โตก็กดตามที่ว่าเขาบอกกันแล้วนะคะก็กดไปแล้วก็เข้ากลุ่มที่นะพอพี่พ้อยเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเข้ากลุ่มหมอเต่านี่ <laughs> เขาเรียบร้อยแล้วของพี่พ้อยเนาะนะคะ อย่าตีตัวกันเนาะนะคะซื้อบัตรซื้อปีสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่วันที่ยี่สิบสองเนี่ยคือว่าขอนแก่นน่ะนะก็อยากได้ตะปอดนี่เนี่ยมาตัวกันเปิดยังว่าอยู่แต่ว่าเฮ็ดจังไดเนาะเนี่ยพี่พ้อยก็ยังคิดอยู่เนี่ย เจ็กหนึ่งกับบ่ยอมติดต่อมาที่โทรไปหาได้บ่เนาะนี่ที่โทรไปหาเจ็กหนึ่งจักก็สิว่างบ่วันนี้มันได้ว่าอยากจะคุยคือกันเดี๋ยวเดี๋ยวที่โทรเดี๋ยวเดี๋ยวลงไล่เทคคลิปแล้วพี่พ้อยที่โทรอยู่หรอก แล้วกับวันที่ยี่สิบสามมุกดาหารเนาะนะคะอันนี้อันนี้ชัวร์แน่นอนแล้วแต่มีสปอร์ตมานี่สปอร์ตโฆษณามาแต่แบบนั้นมานี่มันมีแน่แน่นอนนะคะแบบว่าเออเออแน่นอนนะคะอย่าเว้าเด้อนะคะสายจอบสายจอบเจ้าก็อย่าเว้าหลายเนาะหาว่าบ่มีจริงดอกบ่มีจริงดอกเจ้าก็ได้นะคะอย่าว่าเว้าหลายเด้อนะคะสายจอบก็ได้ มาจอบจอบเบิ่งก็ว่ามันบ่มีจริงดอกมันบ่มีจริงดอกมันบ่มีมารับเชิญดอกมันบ่มีอีหยังดอกว่าซั่นนี่ถ้ามีถ้ามีสปอร์ตแบบนี้ออกไปแล้วนี่มันบ่มีให้มันฮู้เบิ่งดู ถ้ามีแบบนี้ออกไปแล้วถ้ามันบ่มีให้มันฮู้เบิ่งดูเนาะอืมก็จะหาว่าหาว่าพวกโตหลอกพวกโตตัวอะไรกันเนี่ยสายจอบก็ได้ จะไปหาเอาหยังมาเว้าพวกนี้ก็ได้โอ้ยมาเบื่อก็มันแท้ชีวิตของมันนี่ มือมือนึงบ่หยังดอกเขามากวนเขามาป่วน เขามากวนเขามาป่วนป่วนจังสันป่วนจังตีได้ป่วนแบบอย่างได้โอ้ยหลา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 ยอย่างนะคะบ่น่าอยู่ตื้อๆน่าจะอยู่ตื้อๆได้เนาะนะคะ แล้วก็เว้านะมันบ่มีจริงดอกมันบ่มีดอกมันบ่มีดอกมันมาบ่ได้ดอกแต่หยังหยังหยังเนาะเว้าว่าสิเว้า อืมเว้าว่าตมว่าสิเว้าเนาะบ่แต่ว่าเจ้าสิมาเก่งอยู่ผู้เดียวนะคะที่นี่เขาก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่หลายอยู่เนาะนะคะ บ่เกรงใจเขาก็สร้างทำแม่นะคะก็เฮ็ดไปโลดแต่บ่เกรงใจเนาะเออเขาพวกนี้เขาก็เตรียมอยู่แล้วทั้งตัวก็เตรียมรับมืออยู่แล้วให้มันให้มันจริงเถอะ อืมเว้าอยู่นั่นน่ะเว้ายังแพร่มแพร่มแพร่มอยู่นั่นน่ะ บ่มีจุดที่จะยืนกันเลยนะคะ ขนาดถ้ามีสปอร์ตแบบนี้ออกมาแล้วได้แบบนี้มันมันยังบ่เตือนเลยนะบ่มีจริงบ่มีดอกบ่มีดอกจมพึมพำพึมพำอยู่ก้มมองแต่เป้ากางเกงอะนะ อืมจะไปอีหยัง จิตใจบ่ดีเลยนะคะเฮ็ดหน้าที่เฮ็ดจิตใจให้มันดีๆแด่นะคะให้มันให้มันแบบจิตใจจะได้สบายๆจะได้บ่คิดมากบ่ต้องบ่คิดหลายปีใหม่แล้วก็แล้วอีหยังแล้วก็แล้วก็คือเก่ามาจอกมาเว้าคือเก่าถ้าช่องไหนที่เขาบ่บอกนะเขาบอกอย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมันให้ให้ให้มันเว้าก่อนให้มันเว้าก่อนเว้าไปใหญ่เลยแบบนี้อีหยังคืออีหยังคือความจริงอีหยังคืออีหยังแด้เว้าความจริงออกมาโลดกล้าแด้อีหยังแด้อีหยังสารพัดที่มันจะเว้ามามันกวนนะคนมันกวนนะนิสัยมันแย่นะมันก็กวนอยู่วันยังค่ำนะไอ้สายจอบนะมีบ่กี่คนดอกเนี่ยว่าเดี๋ยวเขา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 ก็บอกมาแล้วว่าว่าอีหยังอีหยังไงข่าวดีอีหยังอีหยังเขาก็บอกมาแล้วก็ระวังเลยเถอะ ถ้าว่าหยุดนะ ถ้าหยุดแล้วเขาก็บ่ได้ว่าดอกถ้าว่าหยุดนะเจ้าโดนอยู่แล้วนะไม่ต้องย่านดอก กันวันยี่สิบสองยี่สิบสามแน่นอนอยู่แล้วยี่สิบสองขอนแก่นยี่สิบสามอ่า มุกดาหารแน่นอนอยู่แล้วบ่จะว่าบ่บ่แน่นอน อย่าลืมตื้อบัตรตื้อปีกันเด้อนะคะ Fc พลังบวกทุกคนเนาะนะคะ แล้วก็ตัวปันเพลงน้องน้ำเด้อกอดใจให้หลายแน่ฮอดไหนแล้วเนาะนะคะกอดใจให้หลายแน่ฮอดไหนแล้วนะคะตอนเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าได้หลายแล้วมาตานี้เข้าไปเบิ่งก็ได้หลายแล้วเนาะนะคะบ่แม่นหมื่นห้าหมื่นหกหรอกบ่ไอ้แสนห้าแสนหกหรอกบ่ปานนี้เนาะอีกสองสามมื้อทะลุสองแสนแน่นอนนี่ เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะตัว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 น้องเนาะนะคะตัวตัวกันนะคะ ซื้อบัตรก็ซื้อน้ำกันพี่พ้อยเขากลุ่มแล้วสบายใจแล้วพี่พ้อยนะ <laughs> พี่พ้อยบ่มีปัญหานะคะ เขากลุ่มแล้วนะบ่มีปัญหาเนาะนะคะ เราพลังสายจอบก็อย่าเว้าหลายให้ยอมรับความจริงแต่แดยอมรับแต่แดว่าที่ว่าโตกำลังว่าอยู่กำลังเว้านะมันตัวมันตัวตัวเองโกหกตัวเอง คิดทำไมเด้อกำลังโกหกตัวเองกำลังบักเข้าคางตัวเองน่ะมันบาปบาปหนาแท้ๆอืมตามนี่ล่ะที่ข้านเว้า